สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนเจ้าคุณทหารนะครับ หลังจากเลี้ยว ซ้าย มาจากถนนร่มเกล้านะครับ ก็จะเข้าสู่ ถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ คือย่านนี้เป็นเขตลาดกระบังนะ เขตลาดกระบังก็จะ เป็นเขตเกี่ยวกับ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ จะเยอะ ฉะนั้นเนี่ยก็เรามาสำรวจดูนะครับว่า แถวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับบรรยากาศ ของถนนเจ้าคุณทหารนะครับ เอ่ออันนี้ข้าม สะพาน ทางข้ามถนนนะครับ คุ้มเกล้านะครับ ก็ จะวิ่งตรง ถนนเจ้าคุณทหารไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งขาไปและขากลับนะครับรอบนี้ ช่วงนี้ก็ยังเป็น ถนนเจ้าคุณทหารอยู่นะครับ ซึ่งจะมุ่งหน้า ไปจนถึงโน่นเลยนะครับ แยกเจ้าคุณทหารแล้วก็จะย้อนกลับ เพื่อจะกลับเข้ากทมนะครับ บรรยากาศสองฝากฝั่งนะสองฝั่งข้างทางเขาก็จะเป็น บริษัทห้างร้านแล้วก็ ร้านเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการทำมาค้าขายกันทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากแถบอื่นเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ แอเรียตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแอเรียหรือว่าเป็นเขต นิคมอุตสาหกรรมนะครับ จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะและหนาแน่น เพราะว่า มันใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ทำไมถึงว่า ใกล้สนามบินแล้วทำไมถึงมีโรงงานอุตสาหกรรมก็คือมันสะดวกในการ ขนส่ง สินค้าไปต่างประเทศนะครับ ก็จะ มาใช้ ตั้งกันในแถบนี้นะครับ คือในส่วนของการขนส่งการเดินทางมันจะสะดวกเขาก็เลย นิยมกันมา ทำแถบแถบ ใกล้ๆสนามบินนะครับ เพื่อที่จะ ง่ายนะครับในการ ส่งออก เอ่อที่ว่าอะไรนะครับโลจิสติกนะ ก็คือพวกการขนส่งสินค้า ก็จะมีพวกคลังสินค้าต่างๆนะก็จะมาอยู่ แออัดยัดเยียดกันอยู่แถวๆเขตลาดกระบังนะครับ ถนนหนทางเขาก็สะดวกนะครับ มี เกาะกลางถนนแล้วก็มีต้นไม้ อันนี้รู้สึกจะเป็นต้นคูนนะครับ ก็ออกดอกสวยงามนะครับ ในช่วงขาไปนะครับ โอเครถติดไหมไม่ติดเลยนะครับไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ให้ความเพลิดเพลินดีนะครับในการ ทำเดินทางครั้งนี้นะครับ มีความเจริญถึงหมดเลยเนาะกรุงเทพตอนนี้เพราะว่า เหมือนว่าจะไปเขตไหนเขตไหนก็มี แหล่งโรงงานอุตสาหกรรมมีการทำมาค้าขายบริษัทห้างร้าน อยู่กันเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันจริงๆแถบนี้ แอดไม่ค่อยได้มาเลยนะครับ คือค่อนข้างจะนาน โขเลยแหละที่ไม่ได้มาแถบนี้ ครั้งนี้โอกาสดีๆก็เออลองมาดูก็ไม่ผิดหวังนะครับก็ เออแปลกหูแปลกตา มีความเจริญแบบ ก้าวกระโดดนะครับ จะว่าไปก็ก็คงจะอยู่ แบบว่า ตาม สถานการณ์หรือว่าตามกาลเวลานะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ย้อนกลับ ทางเดิมนะครับ ก็ใช้ถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเหมือนเดิมเพื่อที่จะ เข้ากทมนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ขากลับก็เหมือนเดิมนะครับอีกฝั่งนี้ก็มี ต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูน อยู่เกาะกลางถนนออกดอกเหลืองสวยงามใช่นะครับ ก็ ใครที่ไม่ค่อยมีเวียกมีงานนะครับหรือว่าว่างๆเนี่ยก็ ขับรถกินลมชมวิวกันเล่นๆเหมือนผมเนี่ย แอด ก็สไตล์นั้นช่วงนี้ว่างก็เลย ขับรถกินลมชมวิวกันดีกว่าแล้วก็ทำถ่ายทำคลิปมาให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมได้ดู กันนะครับ ก็ได้ไปดูหลายๆ ถนนหลายๆที่หลายๆเขตต่างๆ จนทั่วกทมก็ มีมีความรู้สึกว่าเออมันก็ เราไปเกือบหมดแล้วนะครับ ในความรู้สึกนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับ สำหรับกทม หรือว่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะ เปลี่ยน จากแบงคอกเนี่ยเป็นกรุงเทพมหานคร ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราไม่ ไม่มี แนวคิด อะไรเลยนะครับอยากจะเปลี่ยนหรือไม่อยากจะเปลี่ยนก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใน เขต ถนนของ เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ซึ่ง จะมุ่งหน้าไปโน่นเลยนะครับเข้ากรุงเทพนะครับถนนศรีนครินทร์ นะครับจะ ไปแถวศรีนครินทร์รามคำแหงนะครับ ในส่วน ของถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามรับชมนะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะ ชอบอกชอบใจกันนะครับ สำหรับโซนนี้นะครับเป็นโซน กรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับซึ่ง จะ ติดกับเขตของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ อีกจังหวัดหนึ่งก็ ชลบุรีนะครับก็จะอยู่ฝั่ง กรุงเทพตะวันออกนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ในส่วนของการเดินทางก็จะมีถนนหลายสายนะครับ สะดวกสบาย สำหรับการเดินทาง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ กล่าวคำว่าโชคดีมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ